จ้าเพื่อนๆสาวผู้ไทยแต่แนนมื้อนี้ พามากินข้าวต้มมัดมัดมัดข้าวต้มผัดนั่นเองจ้าข้าวต้ม ผัดบ้านสาวผู้ไทยห้องข้าวต้มผัดจ้ะ ข้างในเป็นไส้ ข้างในจะเป็นไส้เผือกจ้ะสาวผู้ไทยชอบกิน ไส้เผือกเบิ่งเด้อ ห่อย่างงามงามสาวผู้ไทยซื้อมา แพ็คหนึ่งมันจะมี แพ็คหนึ่งมันจะมีสี่ชิ้นประกบกันแบบนี้อู้สาวผู้ไทยซื้อกินกะไม่ต้องมานั่งห่อเองจ้ะ ซื้อกินดีกว่าอุดหนุนไทยช่วยไทย import มาจากเมืองไทยนู่นจ้ะเบิ่งในห่อบักใหญ่มาเลยข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่ฮ้อนๆเลยเด้อนี่ตวดๆนี่ อ้าย ฮ้อน <laughs> ฮ้อนอีหลีนี่นั่นจ้ะสาวผู้ไทยเปะเอาเบิ่งให้มันเย็นซะก่อนเดี๋ยวเอาช้อนมาตักไม่สามารถมันร้อน เห็นปะ นี่ นี่จ้ะ เบิ่ง ให้เบิ่งอีหลีดิ เฮ้ย ไม่ต้องมานั่งทำเอง อุดหนุนไทยช่วยไทยจ้ะ แพงนิดนึงก็ไม่เป็นไร ไทยช่วยไทยไง ไม่หอมมาหอมเผือกเห็นปะ นี่ ข้าวเหนียว มันจะมีเผือกอยู่ข้างในอืม อืมครับ อืม ใส่เผือก เห็นปะ มันจะมีเผือกอยู่ข้างในเห็นปะ ก็ใส่เผือกอืม หอม หวาน หอมเผือกสาวผู้ไทยชอบกิน เผือกมันอะไรอย่างเงี้ย อืม อ๋อร้อน <laughs> อ๋อร้อน แซ่บ เขาห่อมาให้แพ็คมาอัดช่องฟรีซอย่างดี อย่างสวย แช่ไว้เลยค่ะไม่มีวันหมดอายุ เราเอามาอุ่นได้แล้วก็กินได้เลยง่ายๆ ข้าวต้มผัดบ้านเรานั่นเอง ห่อแบบงามงามมันจ้ะ ห่องาม เรากินคนเดียวนะไม่จำเป็นต้องมาทำเองหรอก ซื้อกินดีกว่าอุดหนุนไทยไทยช่วยไทย อุดหนุนคนไทยด้วยกัน เหมือนเดิมจ้ะ อืม ป่ะ แซ่บอีหลี ดึงหูออกกับมิออกมา ควันตวดๆเผือก มันมีเผือกนะเผือกอยู่ตรงนี้ กิน หนึ่งชิ้นก็อิ่มแล้วจากกินหนึ่งชิ้นก็อิ่มแล้ว ข้าวเหนียวนะ เรากินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกินเนาะ อืม แล้วเราอายุเยอะแล้วแรงเผาผลาญมันไม่ได้เยอะ เหมือนตอนเราเป็นวัยรุ่นแล้ว เรากินนิดนึงเราก็อิ่มแล้ว แล้ววันนี้ไม่ โอ้ยอากาศ อืม แซ่บ ข้าวต้มผัดจ้ะ บ้านสาวผู้ไทยของข้าวต้มผัด ข้าวต้มผัดนั่นเอง อืม แซ่บ ดึงหูอ้อกับมีอ้อ อืม ไม่หวานมากหวานนิดๆหอมน่ะเยอะ หอมเยอะ อืม มา อุปะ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  อืม กินแบบร้อนๆมันเข้ากันดีกับอากาศ แบบนี้มากเลยเนาะ แซ่บ ดึงหัวอ้อกับมิอ้อ ยกโป๊ะแถมก้อย โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์สาวผู้ไทยด้วยนะคะรักนะจุ๊บจุ๊บ Thank you everyone.